ครับอันนี้เราถอด คอยจุดระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะทำการถอดหัวเทียนนะฮะซึ่ง จะใช้บล็อกตัวนี้นะฮะ หัวบล็อกสำหรับถอดหัวเทียนโดยเฉพาะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะถอดทีละตัวนะครับ แนะนำนะครับคือจะให้ ท่านผู้ชมนะครับ มีไฟฉายนะครับส่อง นะครับ ว่ามีอะไรสิ่งสกปรกหรือว่า เศษฝุ่นนะฮะก็จะได้เห็นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะถอด หัวเทียนนะครับ นะครับก็ ในผม DIY นะฮะ ไม้แบตของลูกนะฮะ ออกมาแล้วนะครับหนึ่งลูกนะครับ ออกมาแล้วหนึ่งลูกนะฮะ ก็ไม้แบตตัวนี้นะครับเป็นไม้แบตพลาสติกนะฮะที่ ลูกเล่นอยู่แล้วก็ไม่ได้ใช้งานนะครับก็ผมก็ DIY ดูนะครับ โอเคนะครับลูกหนึ่ง ลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองนะครับ ลูกที่สามนะครับ เราจะดูนะว่า ลักษณะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ผ้านะฮะตรงนี้ก็ กันฝุ่นนะครับ โอเคลูกสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ ต่อเมื่อกี้นะฮะอันนี้ถอดมาแล้วนะครับสีหัวนะสีโลกฮะ ยี่ห้อดินโซไอกล่องสีน้ำเงินนะครับ ก็ดูแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ นะครับ ยังมีหัวก็ยังเยอะอยู่นะครับ มีบางตัวนะครับที่ กินไปแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถอดมาแล้ว คือตั้งใจจะมาเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะดูรหัสนะครับอันนี้ กล่องสีน้ำเงินนะครับสีตัวนี้นะครับสีลูกนะฮะ ดูว่าความเหมือนหรือเปล่านะครับ AUT สีลูกตรงนี้นะฮะเป็นตัว ที่ถอดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ส่วนสีลูกตรงนี้คือตัวเก่านะฮะ ที่มาจากโรงงานที่มาจากตัวรถนะครับ เรามาดูตัวใหม่นะฮะตัวใหม่ เมื่อกี้นะครับถอดมาแล้วนะครับ ไอ้ตัวใหม่นะครับ ก็ไม่มีความต่างอะไรนะครับลองดูนะฮะ ก็ ดูรหัสก็ แป๊บหนึ่งนะครับ ดูรหัสก็ OD เหมือนกันนะครับ ไอตัวเก่าตัวนี้ฮะตัวกล่องสีน้ำเงินนะครับ จะมีรหัสเขียนก็ว่า GC นะฮะ ไอตัวใหม่ที่ผมสั่งมาล่าสุดนะฮะ กล่องODLD นะฮะ ก็ต่างกันนะครับ ส่วนลักษณะนะครับก็เหมือนกันเป๊ะๆนะฮะ ความหนาแล้วก็ เหมือนกันนะครับ กล้องโฟกัสหน่อยฮะ นะ โอเคนะครับลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็ลักษณะก็เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับเปลี่ยนไปนะครับถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มีอาการกระตุกก็แสดงว่าไม่ใช่หัวเทียนนะครับก็ เดี๋ยวไล่ตามอาการนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับกล่องสีแดง นี้นะครับโอเคครับ ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่า ลองสังเกตเสียงนะฮะก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ นะครับก็ มีขั้นตอนง่ายๆอย่างนี้นะครับก็ท่านผู้ชมสามารถทำเองได้นะครับ ยุค ตัวนี้นะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากนะครับก็แต่เดี๋ยวก็ ประกอบฝาครอบตัวนี้เสร็จก็อ่านเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ลอง เทสรถดูนะครับว่ามีอาการกระตุกหรือเปล่านะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ